น้องโยกพี่มีอะไรมาอวด
ค่ะ
ดูดิ
เฮ้ยน่ากินจังเลยอะ
ไม่ได้พี่จะเอาไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อน ดูดิ เค้กข้าวเหนียวหมูทอด เก๋ไหม
แต่มันยังดูขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะคะ
ขาดอะไรอะคะ
อ๋อ เทียนวันเกิด
อุ๊ย ตายแล้ว พี่ลืมไปได้ยังไงเนี่ย อุ๊ยทำไงดี
นี่เลยเพิ่งไปช็อปออนไลน์ได้มาเลย เทียนวันเกิดตรา Happy Candle เขาผลิตในประเทศไทยด้วยนะ มีมากมายหลายแบบให้เลือกเลยล่ะค่ะ
อุ๊ยมีแบบไหนบ้างคะ
นี่เลยค่ะ เทียนทรงสูงที่เขาออกแบบมาให้เหมาะสมกับเค้กขนาดเล็กแล้วก็เค้กทรงสูงนะคะ แล้วก็ยังมีนี่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ
แบบไหนคะ
เป็นเทียนเป่าไม่ดับ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นเทียนแผ่นป้ายค่ะ
อุ๊ย พี่ชอบอันนี้ อันนี้สวย
ใช่ อันนี้เขาออกแบบมาให้เหมาะตามเทศกาลต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิด วาเลนไทน์ ตรุษจีน หรือว่าปีใหม่ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเทียนตัวเลขค่ะ อันนี้เขาออกแบบมาได้น่ารักมากสีสันสดใส
อ๋อ ก็แบบ บอกอายุได้เลยเนาะอันนี้
ใช่ หลากหลายรูปแบบมาก สามารถไปเลือกได้ตามต้องการเลยนะคะ โดยบริษัทสหสากลมาร์เก็ตติ้งนะคะ เขาได้นำเทคโนโลยีการผลิตจากประเทศเกาหลีนะคะ เข้ามาใช้ผลิตเทียนนะคะ ส่วนประกอบของเขาเนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อเด็กและผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
แต่ปุ๋ยว่ามันเป็นอันตรายต่อปุ๋ยแน่เลยอะโยก
ทำไมอะคะ
ปุ๋ยอยากได้ทุกอันเลย แล้วถ้าสมมติว่าพี่อยากได้มากกว่านี้พี่แบบซื้อที่ไหนได้อะคะน้องหยกน้องหยกไปซื้อมาจากไหนคะ
ง่ายมากเลยค่ะ สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Line แล้วก็เว็บไซต์เขาก็มีนะคะ
อ๋อ ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยดีมากเลย งั้นพี่ขออันนี้นะคะ พี่จะได้แบบ ให้เพื่อนเนาะ อุ้ยปักแล้วดูดีขึ้นมาเลยค่ะน้องโยก อุ้ยอันนี้เพิ่มความเก๋ไก๋นะคะ ปักตรงนี้ดีกว่า ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องโยก พี่ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับ EP หน้านะคะ เราจะมา Review สินค้าอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะคะ สำหรับวันนี้รายการ KX Build Review ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Happy birthday to you เพื่อนรัก น่ากินปะ อุ้ยน่ากินมากเลย อ่ะเป่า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 ทำเองสิ